หนูเน้นให้นะ03ไผแซ่หนูคอยถึงเลขได้หลายหนูบอกแล้วหนูถึงหลายงวดนี้นะ บอกเลยอย่าเล่น เสียงกับบ่มี3 งวดติด เขาเหตุใดจังไหนพี่น้อง3 งวดติดแล้ว ไม่เห็นไลฟ์สด ไม่ขึ้นกดติดตามใหม่ค่ะทุกคนแชร์ให้หน่อยนะ งวดต่อไปพรุ่งประมาณอีก2 วันหนูจะปล่อย เกือบเป็นถือบนล่าง คันเฮามีเก่าเจ็ดน้ำหนีถือบนล่าง หนูเสียงบ่มีหนูห้อง <laughs> ขอบคุณเด้อที่คอย support กันหลายๆอย่าง เข้าเข่า3 งวดติดแล้ว งวดนี้หนูได้หลาย หนูบ่ได้ซื้อเพราะเป็นหยัง <laughs> หนูบ่ได้ซื้อครับบ่เป็นหยังถือว่าเป็นดวงเฮา หนูกับทั้งสีบอกทั้งสีไห้เนาะ หนูมาไล่สดตอน5 โมง หนูมาให้ตัวเดียวหนูว่าหนูมักเห็นบออยู่ในไล่สดนะมีคนเบิ่งพันคน หนูบอกแล้ว ให้ติดตามหนูไว้ดวงหนูกำลังมายังมา ศูนย์หนูว่าจังไดก็ศูนย์มาแล้ววะแต่ว่าหนู03หนูซื้อนี่เห็นบ่นี่ ออกซื้อ71หนูก็ซื้อ04หนูก็ซื้อ สุดยอดเลยค่ะขอให้ถึงเลขหลายๆเด้อแต่กดติดตามหนูไม่นำเสียงหนูบ่มี พี่ซื้อแต่เก้าซีเสียดายบอค่ะซื้อตามที่หนูบอกก็ได้เนี่ยมันถึกมันถึกจัง เนี่ยมันบ่ถึกอะหนูจะบอกว่าจั่งใดบ้างเน้นน้ำหนูลองเบิ่งก็ได้บ่เน้นก็ได้หนูบ่ได้ว่า เห็นไลฟ์สดแต่บ่ได้ซื้อเห็นบ่หนูให้ตัวเดียวบ่ไลฟ์สดตอน5 โมง5 โมงเช้า หนูว่า1 มีนาหนูมักตัวนี้เด้อแม่ซื้อเอาโลดไผมักก็มักไผซื้อก็ซื้อ แม่นอยู่น้องพอ เข้าถึก3 งวดติดแล้วขอบคุณเด้อที่คอย support กันนะคะขอบคุณหลายๆออฟอยู่ดอกอุ้ยเสียงดูบ่มี พอดูไม่มีเฝ้าดูไปเถอะ พอดูไม่มีโอ๊ย มึงไปอยู่ใส่มา บักอันนี้ อย่าบุญบายอย่าบุญบายขั้นบ่แน่จริงก็อย่าบุญบายเขาให้ถืออีหลีหนู อย่าบุญบายกับคนอื่นขั้นเจ้าของบ่ถือแล้วอย่าบุญบายกับคนอื่นมือนี่ใจดีนะ ฉันว่าอย่าบุญบายกับผู้ใดนะ อย่าบุญบายกับฉันนะ นะคะฉันบ่แม่นว่า มาให้อัน ล้างเลขออกสิฉันบ่ได้ให้เด้ค่ะเลขฉันเน้นให้อยู่ ซื้อบ่ถือเองก็แล้วแต่ ขอบคุณนะคะขอบคุณเนอร์แช่แล้วค่ะขอบคุณเนอร์603เขียนเป็นเท่าถือ303หนูให้เลข3ตัว303เนาะ หนูให้เลขพีบ้านหนูเลย เดี๋ยวหนูให้เบิ้ง <laughs> ยืดใส่ละป้าเสียงหนูขึ้นใหญ่แท้ <laughs> นี่หนูให้นะ เลข3ตัวหนูให้303 <laughs> ขอบคุณปอมากๆพอดีโดนเลขดิ แมนบอหนูซื้อไปตั้งแต่4 มือขึ้นหลังเลขตัวนี้นะ หนูเน้นที่03หนูซื้อ05กับ03ว้า จึง ว่าแล้วจึง แค่ใบลืมจอยว่าเป็นยังค่ะถือว่าบ่เป็นดวงเข้า แต่ว่ามือนี้มันเป็นดวงปอ <laughs> กดติดตามไว้นะคะพยายามกดถูกใจกดถูกอะไรให้ด้วย น้องให้เน้นที่0จะแม่นบ่ค่ะดีแล้วดีแล้วค่ะถือว่าเป็นดวงเข้าใช่ค่ะน้องปอหนูให้ถูกจริงๆแม่นค่ะโอ๊ยจะสิวางใดคนถึงน้ำนูลายกระดอก คนถึงน้ำนูลายกระดอก <laughs> คนถึงน้ำนูลายกระดอกค่ะ เห็นแต่บริซื้อว่าเป็นอย่างกดติดตามหนูไปเดี๋ยวอีก2 มื้อหนูมาปล่อยรัฐบาลไปหาซื้อคือเก่า ถูกจริงค่ะเห็นอยู่ค่ะขอบคุณนะคะรีวิวเราถูก3งวดติดงวดแรก09งวดที่2 9งวดที่2อะไร งวดที่2อะไรคือแม่หนูเราถูกกันงวดที่แล้วแม่ เขาถืออีกอย่างคือเขาถือ95เรากลับมาถือ03ของหนูน่ะ ของหนูน่ะของหนู807เอ้ยของหนู803เห็นบ่นี่ <laughs> ของหนู803บ่ติดเลขอันพอแมนค่ะบ่ติดเลขอันหนูบ่ให้ตามเลขอันเพจปอนหนูบ่ให้ตามเลขอัน <laughs> เสียงใหญ่ๆเนาะมื้อนี้เนาะ เสียงใหญ่อีหลีลอตเตอรี่ถือบ่ผู้นี่27ก็ใบ ขอให้ถูกเยอะๆนะกดติดตามกันไว้ นะคะปอใจดีมากปอเป็นคนใจดี ดวงปอกำลังมานะให้กดติดตามปอหน่อย ใบตอบจ้าได้ค่ะใบต่อไปอยู่ค่ะใจเย็นๆพาเขาถือ3งวดติดหนูบ่เคยเห็นสถิติถือ3งวดติดเลยของหนูนี่ ถือ สูงสุดแค่2งวดติด แม่ได้ดีใจน้ำเด้อค่ะรวยๆเฮงๆเด้อผู้ใด เสียงดูขึ้นใหญ่เถอะ ผู้ใดอวยพรมากอ่ะขอให้อวยขอให้กลับขึ้นไปได้หลายด้วยค่ะ 3 งวดติด พี่เขากุ้มด้วยเนาะเจ๊จ้าเดี๋ยวจังน้อยผู้เด้อหนูคอยจะเปิดให้เขาเด้อค่ะ เสียงหนูเริ่มบ๊อบบี้เลย <laughs> เห็นค่ะปัง แม่นเฮาตรงทุกรอบด้วยค่ะ งวด09เฮาก็ตรง09เลยนะคะ09ตรงๆงวด95ก็ตรงๆงวดนี้ก็ยังตรงๆอีก3 งวดติดแล้ว มากกะซื้อหนูบอกแล้วว่ามากกะว่าต้องซื้อดวงไพ่ดวงมั่น อุ้ยไม่เป็นไร ส่งต่อล่างไม่ได้ เลขอ่ะ เราต้องซื้อบนล่าง ขอบคุณนะคะขอบคุณรวยๆเฮงๆเด้อ น้องปอร้องเพลงเหรอคะบอค่ะหนูไม่ได้ร้องหนูเป็นหวัด <laughs> หนูเป็นหวัดแต่เมื่อคืนว่านแล้วค่ะ <laughs> ดีใจน้ำเด้อผู้ใดถือขอให้รวยๆไปหนาเด้อค่ะอย่าให้เจ็บอย่าให้จน วันนี้หนูดีใจแห้งหนูถึงเลขหลาย <laughs> หนูถึงเลขหลาย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นะคะ หนูจะสิบอกอย่างเว้ยหนูเจ็บคอแม่ สุดยอดเลยค่ะปังปังเขาต้องปัง หนูบ่มีคำสิบอกเลย แม่หนูดีใจหนูห้องแม่หนูห้องจนว่าเสียงหนูบ่ได้เป็นจังซี่เด้หนูห้องเมื่อกี้นี่ เข้าอีกแล้วคนสวยแม่นค่ะเข้าอีกแล้วเลข6คู่หนูเน้นให้2คู่ เลข6คู่หนูเน้นให้2แม่ขออภัยนะคะ หนูเป็นหวัด ขอให้ถึงเลขหลายๆด้วยค่ะ งวดนี้เข้าปัง โน